สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการทำแม่พิมพ์ และหล่อชิ้นงานแบบไม่หดตัวทำแม่พิมพ์และหล่อชิ้นงานออกมาแล้ว ต้องมีขนาดเท่ากับต้นแบบ จากต้นแบบที่เป็นซิลิโคน เราวัดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ 4.62 เซนติเมตร เมื่อเราทำแม่พิมพ์แล้ว หล่อเป็นชิ้นงานซิลิโคน ก็ได้ 4.62 เซนติเมตรเช่นกัน และหล่อชิ้นงานที่มีความแข็ง โดยเราจะใช้ Epoxy resin ซึ่งไม่หดตัวก็ได้ขนาดเท่ากัน เรามาเริ่มทำแม่พิมพ์กันเลยครับ เริ่มจากทากาวลาเท็กซ์ที่ต้นแบบ และกดลงในบล็อกที่เราเตรียมไว้ รอให้กาวแห้ง แล้วทาวาสลีนบางๆ ให้ทั่วทุกซอกทุกมุมของชิ้นงาน เราจะใช้ซิลิโคนใส 40 Shore A ทำเป็นแม่พิมพ์ คุณสมบัติเด่นของซิลิโคนชนิดนี้คือไม่หดตัว เราจึงจะได้แม่พิมพ์ที่มีขนาดเท่ากับต้นแบบ ใช้อัตราส่วน A 1 ส่วนต่อ B 1 ส่วน แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ เทลงในบล็อกให้ท่วมต้นแบบ รอแข็งตัวประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วแกะต้นแบบออกจากแม่พิมพ์ เราก็จะได้แม่พิมพ์ซิลิโคนที่มีขนาดเท่ากับต้นแบบเป๊ะๆ เพื่อนำไปหล่อเป็นชิ้นงานต่อไป เมื่อเราจะหล่อชิ้นงาน ให้ทาวาสลีนบางๆ ให้ทั่วแม่พิมพ์เช่นกัน เราใช้ซิลิโคนใส 40 Shore A ในการหล่อเป็นชิ้นงาน ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 และคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเทลงในแม่พิมพ์ ให้เต็มแม่พิมพ์ รอประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วแกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ ชิ้นงานที่ได้จะมีขนาดเท่าแม่พิมพ์ ไม่มีการหดตัว ซิลิโคนชนิดนี้จึงเหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ ส่วนในกรณีที่เราต้องการหล่อชิ้นงานที่มีความแข็ง เราจะใช้เป็นกลุ่ม Epoxy resin หล่อ ในคลิปนี้เราใช้ Epoxy resin หล่อใส โดยใช้อัตราส่วน 2.5 ต่อ 1 คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วผสมสี เทลงในแม่พิมพ์ให้เต็ม รอประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วแกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ เราจะได้ชิ้นงานที่เท่ากันทุกประการ เทียบขนาดจากตัวต้นแบบ ตัวชิ้นงานที่เป็นซิลิโคน และชิ้นงานที่เป็น Epoxy resin สำหรับผู้สนใจที่จะหล่องานแบบนี้ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือจะสั่งซื้อสินค้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ